น้องโซ่เล่นในตำแหน่ง กีตาร์ ส่วนน้องไบร์ท มือกลองนะครับ นะครับก็ กำลังวางแผนนะครับว่าคืนนี้จะไปไหนดีนะครับ
เฮียนี่เจ้าของคอนโดในพัทยานะน้องขอได้เลยนะ
เวทีนี่มามีเฮียจากคอนโดพัทยาด้วยนะครับ
ใช่ ใครมีปัญหาเรื่องที่พักติดต่อกันได้นะครับแม้กระทั่งขนมหวานนี่ก็ได้หมด คุณเป็นฟรีคิกหายไปจากสนามฟุตบอล อยู่ไหนครับ
นั่งโซยก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อมันกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มันคงไม่ลงแล้ว ดูท่าทางก๋วยเตี๋ยวเนื้อดำรงรัก
ครับเรามาดูฝีเท้าของน้องโซ่และน้องไบร์ทว่าจะดีเท่าเสียงและหน้าตาหรือเปล่านะครับ
เรียบร้อย เขายังไม่ทำอะไรเลย
แหมไม่ต้องกรี๊ดผมครับแหมมันธรรมดาครับแหม
ไอ้โจ
ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ดครับมา
อยู่ไหนมาพากต่อ
เตะบอล
อยู่ไหนอ้าว
เอาละครับคู่หน้าครับนี่ครับโอ้
ทีมเสื้อเขียวนี่มีใครกันบ้างครับ
นะครับดู นะครับก็ผู้รักษาประตูนะครับ คุณอะไรครับเนี่ยตุ้ยนุ้ย
อ๋อคุณเป้
เป้แมนยูนะครับ
แมนยูนะครับ คือทั้งแมนยูทั้งไทย
นี่ครับนี่ครับโอ้ย นี่ครับน้องโซ่หรือไปครับโอ้โหดูคืนบอลโอ้โหยิงไกล
เข้าไปแล้วโอ้ย
โอ้ ย โอ้ดูการคลึงบอลนี่ สาวๆอยากจะให้คลึงหน่อย คลึงบอลคลึงบอล
ช่วงนี้ผู้ปกครองให้คำแนะนำแก่บุตรหลานด้วยครับ
โอ้ย
อะไรภาคไปยังไม่รู้ใครชื่อโซ่ใคร
ขายชื่อโซ่ยกมือขึ้น
เพราะเราไม่รู้จริงๆครับใครชื่อโซ่อีกคนชื่ออะไรนะ
อ๋อ
อ๋อ
คนมัดผมชื่อโซ่
แล้วอีกคนชื่ออะไร อะไรนะ
ใบ
ไปอ๋อนี่ผมติดตามเอฟมาตลอดเลยนะครับ
ครับผม
ยังไม่ ผมว่ารุ่นแรก ตอนนี้ทีมก็อดซิลล่าครับ
ก็สกอร์เราคงไม่ต้องพูดถึงนะครับลืมมันไป
ตอนนี้บอลอยู่ที่ต๋องครับต๋อง3ชุด
10ครับต๋อง 10 ชุด
10นะครับ ส่วนใหญ่จะหลุดชุดละทีม2ทีมครับ
นะครับ เอาครับหลุดไปแล้วครับแหมเจ้าชิปไม่หายนะครับแหมก็ถือว่าเลยไปนะครับ เอาครับตอนนี้ครับโซ่กำลังปรึกษากับไปครับเฮ้ยเราจะเอากันดีวะเนี่ยเหรอเฮ้ยเราจะต้องมันจะเจาะกองหลังหรือเปล่าวะ เอาครับแหมโซ่ล้วงอะไรคร โซ่ล้วงเลย โอ้โห
ไหนเขายืนอยู่ตรงไหนผมยังไม่เห็นเลย
นี่ครับนี่โอ้ตายแล้ว
โซ่เนี่ยทีมเสื้อดำหรือเสื้อเขียว
เสื้อแดงเขียว โอ้ เอาครับสามเก๋าบอยสเกาบอกไม่ยอมเราไม่ยอมนะครับ
อ๋อ ตกลงว่าล้วงอะไร
ไม่กางเกงครับกางเกง
อ๋อครับ
นะครับ โอ้ยเอายังไง
โอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้เป้เสกไปแล้ว เดี๋ยวมันวิ่งไปเก็บบอลกลับมาน้ำหนักลด3 โล เคยเห็นผู้รักษาประตูตัวโตเท่านี้มาก่อน
แหมดูแล้วคงจะต้องเปลี่ยนแก้เกมนะครับให้
ไม่แล้วคุณ playmaker ทำไมไม่ลงครับนี่ประตูเรา
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ก๋วยเตี๋ยวแล้วหมูสเต๊ะครับตอนนี้ งานไม่ทำนะอมค่า พริตตี้อยู่ไหนละ ฮะหักหัวคิวค่าพริตตี้แล้วมายืนลงมา ไม่ต้องมายืนหลังไอ้อ้นเลยมา แล้วกูเสียงแหบแล้วโอ้ยยังกินอยู่อีก
เอาละครับโซ่ไบครับรอจนโอ้โหไม่เล่นกันมาถึงสักที เอาละเอาละโซ่โซ่โซ่ทำไมโซ่โซ่โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้ถ้าไม่มีโซ่นี่เขายิงเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหอ้าว ผมว่าเสื้อเขียวประตูสองคนดีกว่าไหม
เอาละครับได้บอลแล้วครับจากนี้
นี่
นี่ครับโอ้โหนี่เฮียคอนโดพัทยาครับ
โอ้โหไหนใช่เหรอนี่ คนที่ทำบอลออกนี่เจ้าหนุ่ม แล้วเฮียคอนโด แกชื่ออะไร
นี่ครับดูครับคือ เฮีย วีรชัย
อ๋อใช่เฮียวิรชัยนะครับใครสนใจคอนโดที่หาดพัทยาใต้นะครับ ห้องละเฮียให้ฟรีป่ะ พัทยาใต้แต่ว่าตอนนี้กำลังขึ้นตึกที่3เมื่อกี้ถามแล้ว
ครับผม โอ้โหนี่หล่อครับเอา น้องโซ่ได้แล้วโซ่โซ่ทำไมโซ่ไปโอ้โห โซ่แม่ต้องบอกว่าลีลานี่ ไม่เบาแล้วนี่แหมถ้าหน้าตาดีอย่างเราสองคนในป่านนี้ดังสนั่นแล้วเนี่ย
โอ้โห ใครช่วยพายมอสมันไปไกลๆหน่อยแล้วมันยืนอยู่ได้
โอ้เสียงกรี๊ดดังสนั่นเลย
เอาครับบอล มาที่เฮียวิรชัยยิงยิงยิงเลยเฮีย
แต่รีบไปไหนแล้ว
เอายังเลยล่ะ
โอ้โหเอ้า
ส่งให้โซ่สิโอ้
ตายแล้ว เฮียเนี่ยกด SMS ไปหมดไป150,000นะ
โห
เฮียวิริชัยเนี่ยกด SMS ให้ AF เนี่ยหมดไป150,000
แต่ว่าเมื่อกี้ก็ต้องขอขอบคุณเฮียวิรชัยครับนำกะหรี่ปั๊บแล้วก็ขนมมาให้ผม2 ถุง
สองถุงเอง
2 ถุง
คอนโดกี่โครงการ
คอนโดต่างหาก
โอ้โห
แต่ก็มีขนมเนี่ยเฮียวิรชัยมาให้
เอาครับขึ้นไปอีกทีครับ เอาครับน้องไบร์ทรออยู่น้องไบร์ทรออยู่
ไหน
แม่ น้องไปนี่เขาดูเชิงนานนะ
เอาเอาเอา
เฮ้ยเอาได้แล้วเฮ้ยน้องไปน้องไปไปแล้วน้องไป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 โอ้โห
โอ้โห ฟาวฟาว
แม่
ฟาวแล้วฟาว
โอ้ต้องบอกว่ากองหลังคนนี้นะครับมีบ้าน
เมื่อกี้ทำฟาวลงไปไม่ใช่เหรอ
โอ้
อ๋อโซ่
อาจารย์ฟ้าวอาจารย์ แม่น้องไบร์ทนี่ถือว่าฝีเท้าก็ไม่ใช่ย่อยนะนี่มีบ้าน3หลังนะครับวัว8ตัวนะครับแล้วก็ที่นาอีก5ไร่นะครับ
โอ้โหนั่น อันนั้นนักมวยครับนักมวย อ้าวแล้วเฮียวีรชัยเล่นแบ็กซ้ายหายไปไหนแล้ว โอ้เลยวิ่งอยู่นี่เองนะเฮียวิ่งหน่อยเฮียโอ้โหเดี๋ยวคอนโดจะได้ขายได้เยอะ
เอาแล้วเกลือบ้านไกลครับคนนี้
คนนี้นะวันหนึ่งอย่างน้อยมี4ชุด
เอาละโอ้ยโอ้ยโซ่โซ่
ไปไปไป
มาแล้วไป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 
เอ้ ย
ไปโอ
อ้าวโอ้ย
้ ย โกงโกง
จานลูกนี้น่าจะฟาวนะ
นี่ครับหนุ่มแบงค์ครับ เอาละครับโอ้นี่ครับเฮีย
โอ้เฮียไปเฮียเฮ้ยอย่าแย่งเฮียดิโอ้ยแบงค์นี่
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาโซ่โซ่โซ่
เอ้ยเอ้ย
โซ่ เอา หลอกตัวเอง
ใครสอนมาลูก
หลอกตัวเอง
เฮ้ยนี่มันใครอะเมื่อกี้ลอดขาหรือใคร อ้าวอ้าวแล้ว โซ่
ไปไปไป โซ่โซ่ไปไปโซ่ไป
นี่ภาคบอลไล่อะไรวะเนี่ย เสียงแหบแล้วขอบคุณมาก
เอาครับสู้ต่อสู้ต่อ
ผมครับขอบคุณครับ
นะครับคือน้องโซ่น้องไบร์ทบอกว่าเดี๋ยวออกจากสนามใครอยากถ่ายรูปนะครับใครอยากจะลูบต้นขานะครับ
อย่าครับอย่
อย่านะ
าพลาด
อย่าพลาด แล้วถ้าใครอยากจะขอลายเซ็นผมทั้งสองคนก็เตรียมปากกานะครับและกระดาษไปด้วย
โอ้ขอบคุณมากที่ปรบมือให้ครับ คุณเพย์เบเกอร์มาพากได้แล้วมาอิ่มแล้วมาเนี่ยเอ้า
โอ้โหกินน้ำก็ต้องขอไม่ยอมพากเลยใช่ไหม อ่ะเสียงไม่มีแล้วเดี๋ยวต้องไปพากบอลต่อด้วยนะครับเฮียน็อต อ่ะเกมก็สู้กันสนุกสนานนะครับ
ครับผม
น้ำใจวันนี้โซ่ ไบมาก็พอแล้ว
ไป ครับผม
ชีวิตไม่ต้องอะไรมากมายนะสองคนพอแล้วจบแล้ว เล่นแล้วเล่นให้สองคน
คือ
สองคนเลยไอ้ออกคนอื่นออกมาเลยเอาโซ่ไปเล่นสองคนมา พอแล้วพอออกไป โอ้ ไม่มีกรี๊ดคนอื่นเลยโอ้โหอะไรเนี่ยลองคนอื่นตัวกระป๋องเลย
แหมตาบอกว่าเลี้ยงแทบยากเลี้ยงแทบตายตาบอกโอ้
เออ เหรอตาไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลยเหรอ
นี่ไงตา
เฮ้ยตาว่าไงเฮ้ยเฮ้ย
เงียบกริบเลย
เออเหรอตาเงียบกริบเหรอแล้วโซ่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 
โซ่โซ่
โซ่
เอาไป
ไปไปไปโอ้โห
โอ้ย
ไปถึงไปถึงบอลเฮ้ยโซ่ว่าไงโซ่ว่าไงโซ่ไปแน่เลยโซ่ไปแน่เลย โอ้นี่โอ้โหเอ้ยเปิดไปเฮ้ย
โอ้โหเอาไปไป
บอลไม่ถึง โอ้โห
ไป ก่อนเลยก่อนไป
ไป โอ้โห อ๋อพอแล้ว ภาพแค่สองคนเนี่ยพอแล้วโซ่กับไบร์ทพอจบแล้วคนอื่นไม่ต้องไปภาค
น่าจะมาจ้างนะ
เออไม่ต้อง
ไม่ครูน่าจะมาจ้างเรานะ
ไม่เอา เอาแล้วเอาแค่นั้นสองคนพอ เอาอะไรโซ่ไบร์ทพอ เอาโซ่โซ่ไงโซ่ถึงโซ่อยู่ไหนโซ่อยู่ไหน
โซ่อยู่นู่นโซ่อยู่นู่นโซ่อยู่นู่น
ไอ้โซ่อยู่ไหน เอาโซ่อยู่นั่นเหรอ
โอ้โหตอกส้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮียไม่ได้ใช้ต่อส้นเฮียไม่ได้ใช้ต่อส้น
เฮียตอกส้นเฮียตอกส้น
เปิดไป อย่างเงียบสิอย่างเงียบสิ น้องโซ่หน่อยเร็วๆ อย่าเงียบสิเอ็มอย่างเงียบโซ่ได้บอลยังโซ่ได้บอลยัง เมื่อไหร่โซ่ได้บอลน่ะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้ยโซ่เฮ้ยเฮ้ย โอ้โซ่นิดเดียวเองโซ่ เกี่ยวบอลได้แล้วโซ่ไปเกี่ยวบอลได้ เนี่ยหลุดไปยิงเลยเอาไปเหรอไปเหรอเอาไปไปไปเอาไปไป เอาโซ่โซ่โซ่
เอาไปไปไป
โซ่โซ่โซ่
ไปไปไป
ไปสู้สู้โซ่สู้สู้
โซ่โซ่ไปไปไป
โซ่สู้สู้
ไปสู้สู้
เอาโซ่ เริ่มเบื่อตัวเองเลย ดูฟัง
ไปแล้วไปแล้ว
เชียร์
ใครแล้วน่ะใครกันแล้วน่ะ
เอาใครล่ะกูไม่รู้เหมือนกันใครอ่ะเอาโซ่ไงโซ่อยู่ไหนโซ่อยู่ไหน
ใครกันแล้วน่ะ
โซ่โซ่โซ่
ไปไปไป
โซ่โซ่โซ่โอ้โหไม่เจอเลย โอ้ส่งบอลให้เฮียมีชัยไหมดิ ปีกซ้ายรออยู่ในเฮีย
อ๋อเหรอ
โอ้อะ
อ๋อเหรอ เออเออเออเดี๋ยว
ใคร บอกโจนี่คนของทีมนี่มีใครบ้างก็ซิล่า
กำลังดูอยู่เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป แล้วตัวเองเข้าไปดูเหรอ
โจตักอีกสองสามคนเหรอ
ได้เข้าไปดูเหรอ
ชัดชัด
อ๋อชัดชัดชัดต้องต้องต้อง
ได้เข้าไปดูเปล่า
ชัดชัดชัดต้องต้องต้อง โซ่โซ่โซ่
บอลน่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวโทรไปเดี๋ยวโทรไป
ต้องพูดคำว่าโซ่นะเดี๋ยวโซ่ไม่ได้เลยนะ เอาโซ่ได้บอลยังโซ่ได้บอลยัง
มาแล้วมาแล้วโอ้ยยัง
ยังเหรอว่าไงไปอยู่ตรงไหนไปอยู่ไหน
เอาโซ่อยู่ โอ้โหไฟโดนสกัด
เอาโซ่ เหรอ สกอร์เท่าไหร่แล้วสกอร์เท่าไหร่
อันนี้ปล่อยไปปล่อยไปอยากบุกไปไม่พวกไม่พลาดไม่พลาดบุกไปบุกไป
ปล่อยไหมโอเค บุกไป เอาไม่พลาดปล่อย
ปล่อยไปปล่อยไปเอ้ยอยากทำอะไรทำไปไป
ให้มันเสมอภาคกันหน่อยน่าเกลียดออกนอกหน้าน่าเกลียดอ่ะคุณเนม เชียร์ให้มัน นั่นเดี๋ยว นี่ บุกแล้วบุกแล้วเร็วก็ซิล่าบุกแล้ว
อ๋อบุกไปบุกไป
ก็ซิล่าบุก
บุกไป
ก็ซิล่าบุกแล้ว
ดูได้บอลดูอาจจะทำได้ทำไป
ตาว่าไงตาว่าไง
ทำไปทำไป
ตาได้บอลบ้างกีตาได้บอลไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ทำไปอยากไป
ว่าไงโซ่ได้ยังโซ่ยัง
เล่นไป
โซ่โซ่โซ่
เฮ้ย
โซ่โซ่โซ่
โซ่อยู่ไหน
เฮ้ย โซ่โซ่ หาโซ่ไม่เจอหาโซ่ไม่เจอ
หาโซ่ไม่เจอ
จะล่ามอะไรไม่มีโซ่ทำไง
ใจ เอาแล้ว
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที ต่อไปอีก10 นาทีได้ไหม
ดี นะครับเดี๋ยวเราจะให้ โซ่กับไบเนี่ยจับรางวัลด้วยนะครับจับรางวัลด้วย
อ๋อว่าไง อ๋อ จับรางวัลโซ่ไว้ จับรางวัลเหรอให้ใคร
เราจะ ให้จับรางวัลด้วย
โอ้เหรอให้โซ่กับไว้จับรางวัลด้วยเหรอ
ให้จับรางวัลด้วย
อ๋อ โซ่คนเดียวได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยโซ่กับไบ
ให้โซ่คนเดียวได้ไหม
โซ่กับไบ
ไว้ไม่ต้องเหรอโซ่ไปเหรอ
ให้จับรางวัลด้วย
เหรอให้จับโซ่เหรอ นะว่าไงนะ
ให้โซ่จับไบ
อ๋อให้โซ่จับไปไปจับโซ่ อย่าลืมให้โซ่จับนะ ให้โซ่จับด้วยนะวันนี้ให้โซ่จับด้วยนะ อ่ะแล้วนี่เขาบุกไม่บุกไม่เบิกไม่พลาดอ่ะเรียมก็ซิล่าบุกอยู่เนี่ย
โอ้ปล่อยเข้าไป
เหรอเหรอเหรอ
อยากบุกไป
อ๋อ
ไม่มีความหมาย
เราไม่ความหมายเลยนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเคแค่นี้แหละ ตาว่าไงตาว่าไง ดิฟอ่ะดิฟอ่ะ
รีบไปไง
โอเคนะดิฟอยู่นะโอเคโอเคดิฟบอกนะดิฟเปลี่ยนตัว อ๋อดิฟออกไปกินข้าวแล้ว อ๋อ
อ๋อเหลือกี่นาที
5 ที5 ที
อ๋ออีก5 นาที
ขอ5 ทีขอ5 ที ดิฟบอกขอ5 ที ดิฟบอกขอ5 ทีไอ้โซ่
ไปแล้วไปแล้วไปโซ่โซ่
ไอ้โซ่โซ่ไอ้เปล่าเปล่าเปล่า
โอ้โห ไปจาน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 เปล่า
จานจาน น่าเกลียดไหมวะ นี่ไม่โดนอะไรเลยโซ่ไม่เห็นโดนอะไรเลยเมื่อกี้
ไปแล้วไปเปิดมาไป
ยิงโอ้โห ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห แบงค์วงแคช
แบงค์ครับแบงค์
เดอะแบงค์วงแคช
ขอ
นะแบงค์เหรอ อ๋อแบงค์ลูกพี่หมอเหรอโอ้แบงค์ลูกพี่หมอ
แบงค์ลูกพี่หมอ เฮ้ยอย่าดังไปอย่าดังไป
เฮ้ยอย่าเสียงดังเลยแบงค์ลูกพี่หมอนะ
เดี๋ยวพี่หมอรู้เดี๋ยวพี่หมอรู้
พี่หมอรู้แบงค์ยิงเข้านะเมื่อกี้
แบงค์ยิงเข้า
แบงค์ยิงเข้านะ
พี่หมอ
พี่หมออยู่ป่ะพี่หมออยู่ป่ะ
เออ
พี่แบงค์ยิงนะ
ลูกแกยิงเข้าด้วย
แบงค์
แบงค์ยิงเข้า
แบงค์ยิงเข้า
เออ
โอเคโอเค กี่ใครเปิดให้โซ่ป่ะ
ไม่รู้โซ่
โซ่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 ที่โซ่เปิดโซ่เปิด
ไอ้ไบ
โซ่เปิดไบเปิดไบเปิดไบเปิด โอ้โห อ่ะพาต่อสิ
เอาแล้วโอ้โหนี่ครับแบงค์ลูกพี่หมอแล้ว เฮ้ยโอ้ยลงแล้วเฮ้ยโซ่ไปเลยโซ่ไปเลย
ใครเตะ
โซ่ไปเลย อาจารย์อาจารย์
ใครเตะโซ่เมื่อกี้ใครเตะโซ่ ใครเตะโซ่เปล่า
เฮ้ย
โซ่เจ็บเปล่า
จาน เฮ้ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่โซ่ไม่เป็นไรโซ่ไม่เป็นไร
โซ่ปากเจอเลยโซ่ปากเจอเลย
โซ่
โดนปากโซ่ปากเจอเลย้
อ๋อเหรอโอ โซ่ร้องเพลงไม่ได้แล้วดิ
โซ่ร้องเพลงไม่ได้ครับโซ่ปากเจอเลย
โอ้ตายเลย ข่าวร้ายกับแฟนคลับโซ่ร้องเพลงไม่ได้ ปากเจอจากสนามฟุตบอล โอ้ไม่ยอมเลยนะเนี่ยถ้าโซ่ร้องเพลงไม่ได้ทำไงเนี่ยฮะ
เอาไปแล้วครับโอ้โห อ่ะไปออกฟาวเฮ้ยลูกพี่หมอโดนฟาวเว้ยโอ้ลูกพี่หมอโดนฟาว
เฮ้ยลูกพี่หมอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยปล่อยไป
อย่าให้โซ่โดนเตะคนเดียวอย่าให้โซ่ไบค์โดนเตะแค่นั้นพอ ห้ามเลยห้ามเลยบอกจานนี่บอกจานนี่
จาน อย่าให้โซ่โดนเตะนะจาน โอ๊ย เตะตูดอาจารย์เลยโซ่เตะตูดอาจารย์
มัน โซ่เตะอาจารย์เลย
เอาครับก็5 นาทีสุดท้ายนะครับ แหมดูซิว่าโซ่กับไปใครจะยิงได้แล้วกัน
เอาแค่นั้นนะ
แต่ตอนเนี้ยโซ่ปากเจอเลย
โซ่ปากเจอเลยโซ่ปากเจอเลยเมื่อกี้
ไปแล้วครับเอา โอ้โห นั่นใครกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหรู้อยู่สองคนนี่ไม่โซ่กับไบค์ไม่โซ่กับไบค์อยู่เนี่ย
ใครกันนะ ใครกันเนี่ย โอ้
ไม่เคยจำชื่อคนอื่นเลย
ไม่ดูในสนามมันมีออร่าอยู่2 คนนะ
เหรอ จริงป่ะอ๋อมีออร่า
มีออร่าอยู่2 คน
เหรอ น้ำดื่มมันนะ
น้ำดื่มพกไว้ในกระเป๋า
ออร่านะ
พกไว้ในเน็กตูดไว้ เอาครับนั่นแหละนั่นแหละเห็นแล้วโซ่เห็นโซ่แล้วเฮ้ยโซ่จะโมงเฮ้ยโซ่จะบอลเฮ้ยโซ่ดีบอลเฮ้ยไปโซ่ไปโซ่ ไป
โอ้โหไบไม่ได้บอลเย็นนิดเดียว
ไปเนี่ยโอ้ยโซ่สาทำดีแล้วนะ
สร้างความ นี่ให้เฮียไปใช้เฮียไปใช้ดิ
เฮ้ยไปแล้วเฮียเฮียเฮีย
เฮีย
เฮียเฮียเฮียจะทำไงเฮีย
ติดต่อคอนโดพัทยาได้นะเฮียบอก
เฮีย
คอน
เฮีย
โดพัทยา
เฮียขอโดนหลังเฮีย
เฮียคอนโดขอคอนโดห้องนี้เฮีย คอนโดพัทยาห้องนี้เฮียนะเฟส 3อ่ะลงเฟส 3อ่ะ
เอาแล้ว
ยิง โอ้โห
โอ้โห เอาแล้วเฮ้ย แม่ออกไป
เหรอ อีกกี่ทีอ่ะ
ลำหน้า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 
เหรอลำหน้าเหรอ อ๋อ เดี๋ยวจะมีมอบรางวัลนะฮะช่วงท้ายเดี๋ยวให้จับโซ่ด้วย
ครับผม ใช่
ให้โซ่ ให้จับโซ่ด้วยนะ
เดี๋ยวให้โซ่จับรางวัล
โซ่จับรางวัล อ้าวโอ้มีนักเตะเจ็บนะครับแต่ว่าไม่มีรถพยาบาลนะแต่ไม่ใช่อะไรครับไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่โซ่นะครับ ดูแล้วไม่น่าใช่โซ่ครับดูแล้วเนี่ยไม่ใช่อ๋อเสื้อสีดำนะด้วยเสื้อสีเขียวนี่หวาดเสียวหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ
นะครับก็ใกล้
เปลี่ยนตัวนะครับโอ้ก็ซิล่าต้องเปลี่ยนตัวนะฮะมีตัวเปลี่ยนไหมฮะ
คุณโจไปไหนโจ
ไม่ไหวนะโจ
โจ
พักโจกลับบ้านไปแล้ว โจไม่อยู่
โจ
เล่นไปแค่นั้นแหละพอแล้วไป ไม่มีตัวเปลี่ยน
โซ่ไปจะได้ยิงได้
ให้เปลี่ยนให้โซ่ยิงโซ่ยิงพอแล้ว โซ่เดี๋ยวโซ่ยิงได้จบเลยโซ่ยิงได้จบเลยเอาพอแค่นี้นะ เฮ้ย
โจ
โจ
โจมา
อะ โจโฉแล้วโจโฉ โอ้โหตัวเปลี่ยนไม่มีโจกว่าจะมาได้โอ้โหโจ เปลี่ยนตัวนะครับ โจบอกให้มาเยอะๆไม่พอตัว อ๋อ รอรถอยู่อ๋อ นะ เปลี่ยนตัวนะครับ
นะครับก็เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ
เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอ
เพื่อมีป้ายนะครับเพื่อจะมอบนะครับมอบรางวัลนิดนึง
อนุญาตแฟนๆเนี่ยเข้าขึ้น ไปดูดัดจานนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเคลียร์เพื่อเตรียมมอบรางวัลนะเดี๋ยวลงมาตอนล่างนะครับผม
เดี๋ยวเราให้ลงมานะครับสัมผัสกันเต็มที่ เดี๋ยวลงมาสัมผัสกันเต็มที่
สัมผัสใครอ่ะ
สัมผัสโซ่
เหรอ แล้วไปอ่ะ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 โอ้ไปโอ้โห
ไป ไปไป อ้วนอ้วนอ้วนไปไหมเกอร์อ้วน
โซ่ อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะโอ้โหมีเสียงโห่เลยอ่ะจบเลยอ่ะจะพูดชื่อทำไมเนี่ย
อ้วน
โอ้โหเบื่อจริงเลย มีคนถามว่าทำไมพี่ชื่ออ้วนอ่ะ
โอ้โหผอมมั้ง
ทำไมฮะ
ผอมมั้ง ขอลายเซ็นหน่อยนะ
ขอได้เซ็นขอเฮ้ยมีคนมาขอลายเซ็นอ่ะ
เฮ้ยขอลายเซ็นด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบรายการก่อนจบงานก่อนนะ
นี่ยังจริงนะ ไม่หล่อยังจริง
ไม่ธรรมดา
ไม่หล่อยังจริง
ไม่หลอกแต่จนนะเว้ย
ถึงไม่มีเงินแต่มีหนี้นะ
ช่วงท้ายครับเดี๋ยวเคลียร์สถานที่นะจอครับ
ช่วงท้ายแล้วครับก็เดี๋ยวจะ
ยกมาเลยนะเตรียมที่จะมอบรางวัลกันนะ ยกสแตน เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับใกล้จบแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว ครับ เกมจบแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับวาซิล่าแล้วก็
ให้กับ ก็ซิล่า และ
โซ่ไบหน่อย
โซ่ไปหน่อยขอเสียงให้โซ่หน่อยไปเลยโซ่ด้วย
แล้วก็ไอ้คนนั้นน่ะใครก็ไม่รู้ไอ้คนนั้นน่ะ
ไอ้คนนั้นน่ะ หลายๆคนน่ะ
อยากรู้เนี่ยอยากรู้ ไอ้คนนั้นน่ะใคร
นะครับจบลงไปอย่างสวยงามนะครับ
แข่งในนู้นน่ะใน เอาละครับ ตอนนี้ก็รอเล้าใจแล้วตอนนี้มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ข้ามเครื่องกีดขวาง
Honda Spacy I
ครับผมเตรียมมอบแล้วนะครับ
นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปขับมอเตอร์ไซค์ทีมงานผมอยู่ไหนเนี่ย
รางวัลใหญ่วันนี้ ไหน มีเหรอมีเหรอขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
เอามา
เหรอ
ใครขับมอเตอร์ไซค์ได้
ใครขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้าง
เปิ้ลขับเป็นยัง
เติมน้ำมันมาเปล่า
เติมเรียบร้อย
เหรอ อ่ะ
เปิ้ล นี่ไงจอดอยู่ตรงนี้
เนี่ยจอดขี่มาเลยนะ ไปเติมน้ำมันมาก่อนไปเติมน้ำมันก่อน ไม่มีน้ำมัน
นะครับพี่ติ๊กออกมาเลยเอามายืน
อ่ะน้องๆมา รอเลยรอยืนรอเลย มอบรางวัลทีเดียวเลย ไม่มีแสงพอไหมเนี่ย
เอาครับก็แหมต้องบอกว่าลีลาของโซ่กับไบร์ทนี่ ไม่ธรรมดาจริงครับ
โอ้โห เล่นดีจริงๆนะสุดยอดเลยครับ วันนี้เดี๋ยวรับรางวัลเป็น
เดี๋ยวเรา ขอตัวน้องโซ่น้องไบร์ทมา ร่วมจับรางวัลสักนิดหนึ่งนะครับให้กับแฟนๆนะครับก็คือตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียนะครับ1รางวัล2ใบด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวให้จับ
ต้องอยู่เท่านั้นนะครับ
เหรอให้จับโซ่ด้วยป่ะ
คนนี้คือไบร์ทนะครับ
อย่างนี้ไปนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้
โอ้วันนี้ตื่นเต้นมากครับกองเชียร์เยอะมากต้องขอบคุณมากนะครับที่มาดูวันนี้นะฮะ
น้องโซ่หน่อยน้องโซ่หน่อยน้องโซ่หน่อย
วันนี้ก็สนุกมากครับแล้วก็เหนื่อย แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้โซ่กับไบร์ทนะครับ
ขอไมค์ลอยด้วยครับ ขอไมค์ลอย